จุดนี้นะคะจะมีหินงอกหินย้อยหินเซาะหินก่อนตรงนี้นะคะ สวยงามมากเดินไปนะคะจะเป็นสะพานกระจกนะคะสกายวอล์กนะคะสกายวอล์กเขาแหลมหญ้านะคะเพิ่งจะทำใหม่เลยนะคะ เพราะว่าสีอ่ะยังไม่แห้งเลย ยังมีกลิ่นสีอยู่เลยเขาเพิ่งจะทำเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ ตรงนี้จะนี่เลาะไปนะคะ จะไปมีเป็นช่วงๆนะคะ มีจุดชมวิวที่เป็นสกายวอล์กแบบนี้เลยนะคะ จุดชมวิวสะพานกระจกนะคะ แล้วนี่ก็เป็นสะพานกระจก นี่โอ้โหก็เดินเสียวเหมือนกันนะคะ
สีแห้งๆอะไรมาถูมาไถ
เพราะยิ่งเลาะไปเลาะเลาะทิวเขาไปนะคะ
ไม่รู้
มันก็จะ
แต่ได้กลิ่นสีอยู่
สะพานอ่ะ มันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ไปถึงจนจุดที่มีแบบ เป็นแบบภูเขาไฟอ่ะ ที่มันระเบิดนะคะ มันก็จะแบบเป็นสี เป็นหินแบบสีแดงๆเขาเรียกอะไรหินสะเก็ดหินภูเขาไฟนะคะ มันจะสวยมากเลยนะคะ แล้วบันไดอ่ะสะพานมันก็จะสูงขึ้นสะพานที่เราเดิน เลาะริมเขาไปนะคะมันสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเสียวมากเลยนะคะ ก็เดินไปชมธรรมชาติไปด้วยภูเขาไปด้วยนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่เดินไปนะคะ แบบนี้แบบนี้ อืมชอบมากเลยนะคะธรรม